รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ AR Entertainment เสนอรายการ ท่องทั่วไทย สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่ สนับสนุนโดย Golden Dome Cabaret Show อัครสถานความบันเทิง รัชดาซอย 18 ปุ๋ยซุปเปอร์โทโบ โดย AT เพื่อนเกษตรไทย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท่องทั่วไทยทางโมไนทีวีที่ให้ภาพคมชัด วันนี้ผมอมรินทร์พรธานผู้ดำเนินรายการได้นำท่านผู้ชมมาที่ตลาดปัตตวิกรนะฮะอยู่ที่นวมินทร์70 ระหว่าง 70 กับ 72 นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นภาพบรรยากาศของมือถือนะฮะ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนของมือถือ ตลาดปัตตวิกรมีโซนทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 ร้านค้า แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี้จะมี สินค้ามากมากหน้าหลายตา ผลิตภัณฑ์โอท็อปจาก ทั่วสารทิศเอาไว้ในที่ ปัตตวิกรแห่งนี้แห่งเดียวนะครับ แล้วก็ที่จอดรถก็เพียบ นะฮะมาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ หรือจะมาวันธรรมดาก็ได้ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะเงียบเหงาไปนิดนึงเพราะว่าวันธรรมดา ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ท่านผู้ชมครับคนจะมากหน้าหลายตาโอ้โหขวักไขว่กันให้เห็น แล้วว่าไม่มีที่เดิน แล้วก็ร้านค้าที่นี้ก็อยู่ที่ประมาณที่เปิดอยู่นะตอนนี้เวลานี้ก็ประมาณ 700 ร้านค้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดาก็อาจจะถึง 1,000 เพราะฉะนั้นปัตตวิกรเนี่ย วันนี้ สมควรที่จะมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องผลิตภัณฑ์สินค้า แล้วก็ มีเสื้อผ้าแฟชั่น นอกจากนี้จะมี รอยสักเรื่องราวทั้งหมดของปัตตวิกรจะเป็นยังไงเป็นช่วงรอบทิศทั่วแดนไทย ช่วงนี้เรามี MV สวยๆงามๆให้ท่านได้ชมกันนะหากท่านพร้อมแล้วไปชมลีลาการร้องของแป้งศิริการนักร้องสาวจากแดนสตอเชิญเลยครับ
เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่น แต่ ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัว จะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจ เพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่า ต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไวโพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณา รับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดี แฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจ ไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัว มารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัว แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่น แต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัว จะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจ เพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่า ต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไวโพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณา รับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดี แฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจ ไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัว มารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัว แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ใช่ทำแฟนส่วนตัว ไม่ใช่ร่วมกับใคร
ช่วงรอบทิศทั่วแดนไทย สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่ ยาหมองน้ำเชงเชงอิ้วน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ้ว สนับสนุนโดย Golden Dome Cabaret Show อัครสถานความบันเทิงรัชดาซอย 18 แจมจันทร์หัตถเวชนวดเพื่อสุขภาพปฏิพัฒน์ซอย 16
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงรอบทิศทั่วแดนไทยนะฮะอย่างที่เราได้พูดได้คุยว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่อง ตลาดปัฐวิกรณ์ ตลาดปัฐวิกรณ์ชุดนี้ได้พบกับช่างที่รอยสักมือเรียกว่าสุดยอดแล้ว เรียกว่าเป็นมือฉมังมือทองสักแล้วก็รับรองได้ว่าสีสันแห่งรอยสักเนี่ยเท่ดูแล้ว smart ดูแล้วก็โอ้โหไม่น่าเชื่อพบซะเลยครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อนัทครับช่างนัทครับ
ช่างนัดอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
สักมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ11 ปีแล้วครับ
11 ปี
ครับผม
กระแส feedback กลับมาจากผู้ที่สักไปแล้วกลับมาเป็นยังไงฮะ
ก็โอเคครับตอบรับดีครับ
ตอบรับดี
ครับผมเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือด้วย
อืม
อยู่ที่ฝีมือช่างด้วยครับ
ครับ
ถ้าเราทำงานออกมาดี
ครับผลงานดี
ก็กลับมาสักเพิ่ม
โอ้โห
ครับผม
แล้วก็ปากต่อปาก
ใช่ครับ
นี่ครับสำคัญที่สุดคือปากต่อปากส่วนมากคนที่มาสักเป็นสักอะไรฮะ
ของผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสักสวยงามครับเป็นศิลปะบนผิวหนัง
สวยงาม แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ผมเปิดตั้งแต่เที่ยงครับถึง3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ครับ
มีลูกค้าทุกวัน
ทุกวันครับทุกวัน
แล้วสักอะไรที่เราได้รับความนิยมจากผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องสัก
ครับ อ๋อพวกงานสักมันก็จะมีเป็นสไตล์ พวกงานฝรั่งงานญี่ปุ่นงาน
ครับมีหมดเลย
ไทยสไตล์มีหมดครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโอสคู
อืม
ครับผมแล้วก็งานญี่ปุ่นจะได้รับความนิยมมาก
อ๋อครับไม่ทราบว่าแพงไหมครับ
ก็มันมีตั้งแต่ฝ่ามือละ4,000ถึง 6,000ครับ
4,000 ถึง 6,000 บาท
ครับผมถ้าเป็นงานใหญ่ๆอย่างพวกเต็มหลังก็แล้วแต่รายละเอียดครับผม
ครับ อ๋อมากกว่า 6,000 บาท
ก็มีครับถึงหลักเกือบแสนก็มีครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับหลักแสนก็มี
ครับผม
แล้วแบบที่คำว่า 4,000 ถึง 6,000 ใช้เวลากี่มาน้อยครับ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงได้ครับ
2 ชั่วโมงโอ้นี่แสดงว่าฝีมือสุดยอดเลย
ครับ 2 ถึง3 ชั่วโมง ครับผม
4,000 ถึง 6,000 บาทเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีศักยภาพในด้านการสักสีสักอะไรก็แล้วแต่ดูและสวยงามเป็นแฟชั่นแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเนี่ยพวก วัยรุ่นชอบ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นครับ
อ๋อ
วัยรุ่น
วัยอย่างผมมีไหมฮะ
มีครับนานๆทีก็มีเหมือนกันครับผม
นานๆที อ๋อครับวันนี้จะบอกยังไงฮะรายการท่องทั่วไทยว่าให้มาที่ร้านนี้ ยังไงครับ
อ๋อครับร้านเราความสะอาดความมาตรฐานนี่คือรับประกันครับ
ครับ ครับ
เข็มผมใหม่ทุกอย่าง
ปลอดภัยไร้กังวล
ปลอดภัยครับรับประกัน
ไม่ต้องคิดว่า สักแล้วจะได้ติดเชื้ออะไรไม่มีเลย
ไม่มีครับผม
นี่ครับนี่คือน้ำเสียงของ คุณพี่เขา ช่างที่เรียกว่าดูแลเคราเนี่ยสวยมากเลยครับ ผมชอบเคราคุณนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาวันนี้ก็ทางรายการท่องทั่วไทยก็ขอขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ที่ให้ข้อมูลข้อคิดแก่รายการของเราก็ขอบคุณมากขอให้มีลูกค้าเยอะๆครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงรอบทิศทั่วแดนไทยนะครับภาพบรรยากาศของเราก็ยังอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ซอย 70 ถึง 72 นะฮะนวมินทร์มาจุดนี้รับรองได้ กระสุนนัดเดียวยิงนกได้เป็นร้อยๆตัวเลย เพราะว่า ดูแล้วก็สินค้ามากหน้าหลายตาเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมจากผู้ที่รายได้น้อยเบี้ยน้อยหอยน้อย ก็มาที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ทุกอย่างทั้งร้านนะฮะ100 บาทแล้วก็โดยเฉพาะหมอนนะฮะ
200ขึ้นไป
200ขึ้นไปก็มี500ขึ้นไปก็มี
ค่ะ
แม่ค้าคนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสสวยสวัสดีครับแม่ค้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
แมวจ้ะ
ชื่อแมวเป็นยังไงการค้าการขายที่นี่
จ้ะ ตอนเนี้ยเหรอคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะใช่
เราจะบอกยังไงดีกับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราให้มาเที่ยวให้มาจับจ่าย
จะบอกว่า ใช่ให้มาจับจ่ายแถวนี้มั่งถูกๆแล้วก็สินค้าราคาถูกไม่แพงค่ะ
ครับ ราคาถูก
ค่ะไม่แพงพอซื้อได้
พอซื้อได้
พอสมควรใช่
สำหรับผู้ที่รายได้น้อย
น้อยใช่ค่ะใช่ใช่
อย่างสมมติว่าผ้าห่มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ200ก็มีนะ
100 กว่าบาทก็มีค่ะ
100 กว่าบาทก็มีนะดูดีๆฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ค่ะมันมีราคา100
นี่ครับ
กว่าบาทขึ้นไป
มีทั้งมุ้งนะฮะมุ้ง
ทุกอย่างเลยค่ะ
นี่มุ้ง นี่เขาเรียกมุ้งสายรุ้ง
มุ้ง
สายรุ้ง รับรองได้ว่ายุงไม่กัดท่านได้แน่นอนเพราะว่า ฉี่ละเอียดมากเลยดูแล้วรับรองได้ท่านผู้ชมครับ
ใช่ แต่ห้ามเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆเดี๋ยวมันก็มาเข้า
เพราะจะ ไม่ได้ให้เปิดเข้าเปิดมันก็ตามเรามา มันตามเรานะ
ใช่ยุงก็ตามมา
เอาอย่างเงี้ยเจอระหว่างยุงกับเสือนะคุณ กลัวอะไรฮะ
อ๋อกลัวยุงมากกว่า
ทำไมอะ
เสือหนูไม่กลัว
อย่างไง ผมจะมีกางมุ้ง แล้วก็เอาเสือเข้าไปเนี่ย
หนูไม่กลัวละเสือ
โอ้โห ไม่
เพราะหนูเป็น
เสือนี่ไม่กลัวนะเนี่ย คุณแมวนี่ยังสดๆซิงๆนะยังไม่มีสามี
ค่ะใช่ค่ะโสดยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่ใครที่มาก็มาจีบได้นะที่ร้านค้าที่ปัฐวิกรณ์
นี่แหละร้านนี้เลยค่ะค่ะค่ะ
มาได้เลย
ได้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะอยู่ข้างล่างเนี่ยติดต่อประสานงานมาได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณฮะที่ให้ข้อคิดข้อมูลแก่รายการของเรา
มีรายการนี้
ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับดูรองเท้าแล้วก็ น่ารักมากเลยครับ เก๋ไก๋นะฮะ สไตล์แต่ละรูปแบบเนี่ยดูแล้วก็เป็นสไตล์ที่ เด็กเล็กชอบนะฮะ ดูแล้วมันแปลก นะฮะแปลกหูแปลกตาอยู่ที่ ตลาดปัฐวิกรณ์นี่เองครับโซนนี้ก็โอเคแล้วครับเป็นโซนที่ มีรองเท้าหลายชนิดหลายแบบหลายลีลานะฮะ นี่ครับ นี่สำหรับรองเท้าสำหรับเด็กๆ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบมีหมดเลยครับยันไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีครับ นะฮะ Gold City นะฮะนี่ครับร้าน Gold City ก็เป็นอยู่ในตลาดปัฐวิกรณ์ เริ่มทำการเปิดตั้งแต่2 โมงเช้ายันไปถึง3 ทุ่มโดยประมาณนะครับไม่มีวันหยุดทุกวันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ยังเปิดอยู่เดี๋ยวเราก็จะตัดไปอีกมุมหนึ่งอีกโซนหนึ่งตามมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในภาพบรรยากาศของตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะซอย 70 ถึง 72 นะฮะนวมินทร์ตรงนี้เองครับได้เจอกับพ่อค้ารูปหล่อสวัสดีครับพ่อค้าครับ
สวัสดีครับผม
ขายอะไรครับ
เข็มขัดครับ
ขายไปกี่ปีแล้ว
ก็2-3 ปีแล้วครับ
นอกจากจะเข็มขัดแล้วมีอะไรบ้าง
มีกระเป๋าเดินทางครับกระเป๋านักเรียนครับผมแล้วก็กระเป๋าแฟชั่นของ
อ๋อมีกระเป๋าแฟชั่น
แล้วก็หมวก
กระเป๋า
กระเป๋าตังค์ครับ
ตังค์ก็มี เข็มขัดเนี่ยหัวละเท่าไหร่ฮะประมาณเท่าไหร่
ก็
เส้นละเท่าไหร่
เส้นละ100ครับ
เส้นละ100 บาท200ก็มี
200ไม่มีครับ
อ๋อ100
200มี
โอ้โหนี่สำหรับคุณเนี่ยขวัญใจคนจนเลยนะเนี่ย
ครับผม
เป็นร้านขวัญใจคนจนครับ ราคา100 บาทใช้ได้ยาวนานนะ คุ้มค่าทนทานใช้นานกว่าต้องเข็มขัดที่นี่แหละครับ
ครับ
ใช่ไหมแม่นบอ
ครับ แม่นแล้วครับ
แม่นแล้วโอ้
ครับผม
ผมก็อยู่เหนือฮะ
คนเหนือแล้วครับ
เหนือขอนแก่นไปนิดนึง
ครับผมอีสาน
<laughs> อีสานแท้วันนี้อยากจะบอกยังไงดีฮะท่านผู้ชมที่ติดตามชม
ก็แบบอยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาชมดู
มาเที่ยว มาจับจ่ายมาชม
ครับผมมาดูสินค้าครับผมอุดหนุนก็ขายราคาเป็นกันเองครับใช่ครับผมก็คุยกันง่ายคุยกันลดถ้าเขาขอลดผมก็ลดให้
อุดหนุน ครับ ได้
ครับผม
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ขายเปิด 10 โมงครับปิดประมาณ2 ทุ่มครับ
2 ทุ่ม ครับนี่คือคลังรองเท้าที่อยู่ในตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะหลายประเภทหลายชนิดหลากหลายลีลาหลากหลายสีสันของร้านนี้แพงไหมครับเนี่ยแพงไหมฮะ รองเท้าที่นี้ประมาณ คู่ละประมาณเท่าไหร่ฮะ
รุ่นไหนดีจ๊ะแฟชั่นมันมีหลายราคาจ้ะเฮีย
เอาแฟชั่นที่เรียกว่าคนยากคนจนคนรายได้น้อยเบี้ยน้อย
อ๋อ100 เดียว 120 นะจ๊ะ
100 เดียว 120 บาท
เริ่มต้นที่100เดียว
ได้ยินยังครับ ท่านผู้ชมครับผู้ที่รายได้น้อยนะต้องมาที่ปัฐวิกรณ์เลยครับ คู่ละ100 บาท
ถูกกว่าที่อื่นเยอะ
ถูกกว่าเยอะแล้วครับ
ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชาย ใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเรา
เอาละครับท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศของเราก็ยังอยู่ที่ตลาดปัตวิกรสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่ามีมานานแล้วครับตรงนี้
ก็ตอนนี้ก็ย่างปีที่3แล้วครับ
ปีที่3
ครับสำหรับที่ร้านนะครับ
เป็น อ๋อแล้วเป็นยังไงครับ feedback จากลูกค้าเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ลูกค้าก็โอเคนะฮะ
ครับ
ลูกค้าก็ตอบรับดีแล้วก็หลากหลายด้วยครับที่นี่ครับ
อ๋อหลากหลาย ปิดกี่โมงเปิดกี่โมงครับ
ก็เฉลี่ยก็ปิดประมาณเปิดประมาณบ่ายสามปิดประมาณ 3 ทุ่ม
บ่าย 3 โมง 3 ทุ่ม
ครับ
ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ เป็นไงผู้คน
อืคนค่อนข้างเยอะฮะค่อนข้างเยอะครับครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่สินค้าจะหลากหลายหน่อย
เยอะมาก ครับ
ครับแล้วก็มีทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือราคาค่อนข้างถูก
อ๋อ
ครับครับ
ขวัญใจคนจน
ถูกต้องครับใช่เลย
มาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลย
ครับใช่ครับ
รับรองได้ไม่ทราบว่าแพงไหมฮะ
ที่นี่จะค่อนข้างถูกฮะคือจริงๆแล้ว
ประมาณนะฮะ
ค่าเฉลี่ยก็จะถูกกว่าที่อื่นประมาณเกือบ50%
อ๋อเหรอฮะ
สมมุติว่าที่อื่น100บาทที่นี่อยู่ 50บาท
ครับ โอ้
ครับจะถูกกว่าเยอะฮะ
ครับท่านผู้ชมครับดูนะฮะ
ก็เพราะว่าที่นี่เป็นตลาด
สวยมากเลยปอกแน่แต่ละปอกเห็นแล้วก็โห
ครับ
น่าไปเนี่ยดูนะฮะ
<chuckles>
สวยมากครับ
อัปเดตงานตลอดฮะ
น่ารักมากเลย ฮะ
อัปเดตงานตลอดฮะที่นี่
อ๋ออัปเดตตลอดเลยครับดูเลยทันสมัย
ครับ ครับ
ตลอดกาล
ครับ
ไม่มีคำว่าล้าหลังไม่เพียงแต่แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ยังมีหลายรูปแบบนะฮะดูแล้วก็สีสันหน้าเจี๊ยะ
ครับ
<laughs> หอเชี่ย ครับท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศของเราก็ยังอยู่ในตลาดปัตวิกรจุดนี้ตรงนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเพนเล็บนะฮะทาเล็บหลากหลายสีหลากหลายรูปแบบหลากหลายแฟชั่น ราคาก็ย่อมเยาฮะไม่แพงจนท่าน เรียกว่า พอที่จะมาใช้บริการได้150 บาท200 บาท แบบเส้นธรรมชาติก็อยู่ที่ประมาณนะฮะ300 บาทก็มี400 บาทก็มี คิดว่าคงจะมาใช้บริการ สวัสดีครับแม่ค้าครับ เป็นยังไงฮะ
ค่ะก็ ลูกค้าก็มาเรื่อย
มาเรื่อยๆเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ๆร้านจะเปิด9 โมงเช้าอะค่ะ
ครับ
ถึง3 ทุ่ม
อ๋อ
ก็อยู่ทำจน ลูกค้าคนสุดท้ายส่ง
ลูกค้าจะหมด อย่างสมมติลูกค้ามา สองทุ่มครึ่งยังไม่แล้วเสร็จก็ต้องไปถึง 4 ทุ่มอ๋อจนเรียกว่าลูกค้าเป็นที่พอใจไม่ทราบว่ามาบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
กี่ครั้งแล้วฮะ
หลายครั้งแล้วค่ะ
อ๋อหลายครั้งนี่ครับ เป็นยังไงมาทำเล็บแบบเรียกว่ามีความสุข
มีความสุขค่ะ
แล้ว
เพลิน
เพลินดี
ใช่ค่ะ
อันนี้ต่อเล็บแล้วว่าทำแล้ว
ต่อเล็บอะคริลิกค่ะ
อะไรนะฮะ
ต่อเล็บอะคริลิก
อ๋อไม่ทราบว่าโซนนี้เขาเรียกโซนอะไรครับแม่ค้าครับ
โครงการ3อะค่ะ
อ๋อนี่ครับอยู่โครงการ3มาได้แล้วครับท่านผู้ชมครับพี่เขาจะให้บริการอย่างเต็มที่เลย แล้วบอกว่าดูรายการท่องทั่วไทยอยู่เดี๋ยวเขาจะลดให้พิเศษ นะลดไหมครับ
ลดค่ะ
เห็นไหมฮะ ใจกว้างนะครับ
คนที่ชัวร์คนไม่เคย
ครับท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศของเราก็ยังอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะซอย 70 ถึง 72 นะฮะอยู่ที่นวมินทร์นี่เองครับ ก็เป็นสินค้าโอท็อปเป็นสินค้าที่ ได้รับความนิยมนะฮะเพราะว่าหนึ่งคือราคาย่อมเยาราคาถูก ราคาไม่แพง ราคาพอที่จะ ไปซื้อฝากของฝากให้ลูกหลานเหลนได้สบายๆนะครับเพราะอยู่ที่ประมาณ 50 บาท 60 บาท 80 บาท ถึง 100 บาทโดยประมาณนะฮะขวัญใจคนยากคนจนที่หาเช้ากินค่ำก็มาที่นี่แหละครับ มาที่ตลาด ปัตตวิกรนะฮะ
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่ ยาดมเชงเชง ปุ๋ยซุปเปอร์โทโบ โดย AT เพื่อนเกษตรไทย ศูนย์การแพทย์ธนบุรี ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งบริษัทออโต้พาร์คจำกัด
ท้ายรายการก็ขอขอบคุณตลาดปัตตวิกรที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการของเราก็ขอขอบคุณ ผู้จัดการ marketing นะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการท่องทั่วไทยก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราขอขอบคุณนะฮะเจ้าของค่ายเพลงนะฮะ ครัวสาลายมิวสิกโดยเพิ่มศักดิ์คงชูชัย แล้วก็ขอขอบคุณศิลปินแป้งศิริการนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรา รายการดีๆอย่างนี้กลับมาพบกับท่านในใหม่ในสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับมาโนดาร์คแคร์แล้วก็ขอขอบคุณยาดมเชงเชงขอขอบคุณ ศูนย์การแพทย์ธนบุรี แล้วก็ขอขอบคุณค่ายเพลงทุกค่ายนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลืมเสียไม่ได้คือชุติพลทองรุจิโรจน์นะฮะยามองน้ำเชมชิมอิ้ว แล้วก็ แหลมทองการแพทย์ลืมซะไม่ได้ก็หัวสาลาย อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เวลาไปจังหวัดชุมพรก็แวะไปรับประทานอาหารนะอาหารสี่ภาค ที่ ครัวสาลายจังหวัดชุมพรก็ไปได้แล้วครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ ครัวคุณสาลายโดยเพิ่มศักดิ์คงชูชัย เรียกว่าท่านจะต้อนรับด้วยไมตรีจิตอันดีงามก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ครับรายการดีๆ อย่างนี้กลับมาพบกับท่านในใหม่ในสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางโหมในทีวีที่ให้ภาพคมชัด วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ